เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นไต
ค่ะ ค่ะ
อ่า พี่สาวก็โทรมาว่าทรุดอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แกก็ติดโควิดสองขีด
อืม
อยู่เก้าวันสองขีดสองขีด ให้กินอะไรก็กิน พอกินของเราแค่สองวันมาเป็นขีดหนึ่งสองวันอะไรเงี้ยค่ะ พี่นกแบ่งให้เขาไปแปดเก้าสอง เอส ไอซี
ค่ะ
กับ เอ ที ซี รวมกันก็เป็นเกือบยี่สิบสองอยู่หรอก
ค่ะ
อ่า เขาไปแบ่งกินแล้วเขาเหลือสามซองไปให้พ่อเขา แล้วพ่อเขาดีขึ้น เขาก็เลยสั่งพี่นกอีกสี่กล่อง
อืม ค่ะ
เขาดีดีขึ้น แม่เขาก็ดีขึ้น แม่เขาเป็นเบาหวานขึ้นตาและเป็นพาร์กินสัน
อืม
ก็ปิดซุปเลยอะค่ะ ปิดซุป
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวนี้แล้วที่และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือจากคนที่แบบปล่อยตัว ยกทรงไม่ใส่ ฟันดำเมี่ยม อะไรเงี้ยเขาเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาสดใส น้ำเสียงสดใส นี่เขียนเบอร์ลูกค้ามาให้พี่สามคนแล้ว แต่พี่ค่ะพ่อนี่เป็นไตเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
คือเป็นทุกโรค พ่อเก้าสิบแม่แปดสิบ
อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ยเขาทเขาทานก็ไม่
เสร็จแล้วทีนี้เขาก็
ไม่นานมานี่เอง
ยังไม่เยอะไม่เยอะใช่ค่ะ แกเห็นผลชัดเจนเขาพูดแบบ
อืม อืม
แล้วอย่างเขานะก็เป็นริดสีดวงทวารเขาก็ เอส ไอ ซี เขาเขาเอาไปทุกตัวค่ะ
อืม
แลกกันเอาไปทุกตัวเพิ่มตังค์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ พี่นกก็ทั้งแจกทั้งแถม
ค่ะ
พอแบบเห็นเข้าใจมานะคะ
ค่ะ
น้องน้องปันเห็นเข้าใจมาค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้เห็นผลอยากเป็นช่วยชีวิตตอนนี้เหลือถ้าพาเขามีรายได้ได้นี่ก็คือจะได้บุญเยอะเลยละค่ะ
อ้ออืม
บอกลูกว่าแบบเราจะมีทางรอดแล้วนะลูกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโพสต์ของเขาทุกวัน แม้แต่เด็กปสองยังบอกคุณครูยายดูสวยสดใสขึ้น แต่ทรงผมคุณครูยายยังเป็นคนแก่อยู่นะ
<chuckles>